สำหรับท่านที่คิดว่าราคา1 บาทนะครับจะใช้งานได้จริงไหมจะดีจริงไหมนะครับสำหรับดูคลิปนี้แล้วจะมีคำตอบให้ท่านแล้วนะครับว่ามันจะใช้งานได้จริงไหมนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องratbangna Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาทดสอบนะครับตัวนี้เลยนี่ผงล้างท่อตันนะครับ ดีได้มาจาก Shopee ในราคา1 บาทนะครับกระปุกละ1 บาทนะ มาดีช่วง flash sale ก็ถ้าเป็นช่วงปกติกระปุกก็ประมาณสัก10 บาทได้10 กว่าบาทเนี่ย จะมาดูกันว่าประสิทธิภาพนะครับจะดีขนาดไหนเป็นงานจีนนะครับ มาดู นี่งานจีน เลย ดูใกล้ๆกัน พอดีว่าเนี่ยที่ของผมนะครับท่อมันเหมือนกำลังจะตันอ่ะ เห็นพอดีเลยลองซื้อมาลองนะครับ มาดูกันว่าจะดีขนาดไหน เนี่ยเรามาดูนะครับดูท่อเดี๋ยวผมจะเปิดน้ำก่อนทุกที่เวลาเปิดน้ำอ่ะเปิดให้แรงๆยังไงมันน้ำมันก็ต้องลงทันนะครับแต่นี่เนี่ยเราเปิดดู เนี่ยครับลงไม่ทันเดี๋ยวผมใส่สีให้นิดนึงได้ดูชัดๆนะครับ อันนี้นะครับลงไม่ทัน เหมือนมันเริ่มตันๆหน่อยๆแล้ว ตอนแรกกะจะเทสประมาณว่าให้ตันไปเลยอ่ะก็กลัวว่าถ้ามันใช้ไม่ได้ผลน่ะนะจะเป็นงานใหญ่ก็เลยเนี่ยเริ่มตันหน่อยๆแล้วมาลองเทสอย่างนี้เลยครับ มาเดี๋ยวลองมาเทสกันแต่ถ้าว่าเราจะใส่นะเราต้องทิ้งไว้สักพักนะครับให้น้ำมันแห้งก่อนให้น้ำแห้งสนิทนะครับมันก็จะเหลือตรงคอใช่ไหมตรงคอไอ้พวกดักกลิ่นอย่างเงี้ย แล้วเราก็เทไป เนี่ยผมปิดน้ำนะครับแล้วก็รอท่อแห้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับ รอให้น้ำลงให้หมดก่อน เนี่ยยังไม่ลงเลย นี่นะครับหลังจากที่เราปล่อยไว้สักพักใหญ่ๆนะครับจนน้ำมันลงหมดแล้วนะครับจนดูว่ามันเริ่มแห้งนะข้างบนนี่แห้งสนิทเนี่ยเรามาดูตัวนี้ ข้างในเป็นผงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า1 บาทเนี่ยจะสามารถใช้งานได้จริงไหมหรือแค่หลอกลวงเอาผงอะไรมาใส่ให้เรานะครับ ดูซีลมารวมก็ถือว่าแน่นหนาอยู่นะซีลมันก็ดี เป็นผงๆนะครับเป็นเกล็ดๆ นี่นะครับ คล้ายๆพวกน้ำตาลนะครับ เป็นเกล็ดกลมๆ มาลองดูเลยผมจะเทลงไปในท่อครับ มาเทไปหมดเลย เอาน้ำนิดนึงนะครับมันจะลง มีเสียงฟู่ๆขึ้นมานะครับจากท่อ ไม่รู้ว่าในกล้องจะได้ยินป่ะนะครับ เสียงฟู่ๆ เดี๋ยวเรามาลองดูปฏิกิริยานะครับใต้อ่างกัน ใต้อ่างด้านล่างนะครับ จับนี่ร้อนร้อนเลย ร้อนหมดเลยนะครับ ดูอุณหภูมิ30 กว่า นี่ตรงนี้เนี่ยขึ้นนะครับอุณหภูมิเพิ่มขึ้นแล้ว ไอ้ตรงนี้มันไม่ค่อยมีน้ำ ไอ้ตรงนี้เหมือนน้ำอุ้ยนี่ร้อน นี่นะครับ ทำปฏิกิริยานะ ดูช่วงข้างบนนะครับที่มันน่าจะไม่โดนนะดูอุณหภูมิ นี่อุณหภูมิปกตินะครับ ช่วงที่ตัวยามันลงไปผสมกับน้ำผสมกับไอ้พวกไขมันอะไรพวกนี้นะครับ อุณหภูมิมันจะเพิ่มขึ้นจะสูงนะครับ เราก็ปล่อยไว้ทิ้งไว้ประมาณสัก10 นาทีแล้วก็เปิดน้ำนะครับหรือหาน้ำใส่กระมังอ่ะแล้วก็เทราดไปเลยตามที่เขาบอกนะครับเขาบอกมาอย่างนี้ที่เขาเขียนไว้หน้าร้านนะ ก็ถือว่าโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะ ปฏิกิริยาตอบสนองถือว่าโอเคเหมือนที่เราใช่ไหมถ้าทั่วไปเวลาใครพวก เราต้มน้ำร้อนราดใช่ไหมครับสมัยก่อนใช่ไหมเวลาท่อตันเราก็ให้ต้มน้ำร้อนราดลงไปก็คล้ายๆกัน เวลาท่อตันใส่ผงนี่ไปปุ๊บเกิดปฏิกิริยาความร้อนนะครับน้ำข้างในท่อจะร้อน ทิ้งไว้สัก10 นาทีแล้วมาดูกันว่าเวลาเราเปิดน้ำปุ๊บคราวนี้น้ำจะลงไปเลยไหมนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายนะครับผมก็จะหาพวกไขมันจากบ่อดักไขมันนะครับเอาขึ้นมาทำให้ดูว่ามันสามารถละลายได้ขนาดไหนละลายดีขนาดไหนละลายไขมันได้จริงไหมนะครับ ส่วนของด้านบนนะครับ ก็คล้ายๆเหมือนผงซักฟอกเลยเนี่ยโดนน้ำเลยนะครับจะดูลื่นๆนะครับจะเป็นเมืองๆลื่นๆเดี๋ยวมาดูกัน อุณหภูมิ นี่นะครับอุณหภูมิด้านบนก็แทบจะปกตินะ อันนี้ยิงเข้าไปตรงผงนะยิงตัวเข้าไปตรงผงเลย เหมือนว่ามันทำปฏิกิริยากับน้ำด้วยถ้าโดนอยู่ในน้ำนะครับอยู่ในน้ำอยู่ในไขมันอ่ะมันก็ทำปฏิกิริยาปุ๊บเกิดความร้อน แต่อันเนี้ยไม่มีพวกน้ำขังหรือเป็นพวกไขมันนะครับ มันก็เลยเนี่ยไม่เกิดปฏิกิริยา อุณหภูมิก็เลยไม่ขึ้นมาก ไม่เหมือนข้างล่างที่จะเห็นแล้วอุณหภูมิมันวิ่งไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็ทิ้งไว้อย่างที่บอกทิ้งไว้สัก10 นาที แล้วก็มาดูลองเปิดน้ำดูว่ามันจะไหลลงไปเลยไหมนะครับ แต่ก่อนจะเปิดน้ำนะครับเขาบอกว่าให้ลองน้ำ1กระป๋อง แล้วก็เทลงไปเลยเพื่อให้มันไล่ไอ้พวกสิ่งสกปรกนะครับออกไปเลย เพราะในนั้นเขาจะเขียนว่านะครับก็อย่าพยายามครั้งแรกเวลาเปิดน้ำต้องให้เทน้ำแบบแรงเลย หรือเอาสายยางฉีดอัดลงไปเลยก็ได้นะครับก็ดีเหมือนกัน แต่ถ้าเราไม่มีครับลองน้ำให้เป็นถังแล้วก็เทลงมาเลยทีเดียวพรวดเดียวให้น้ำมันไล่พวกสิ่งสกปรกออกไปนะครับ นี่นะครับแต่ส่วนราคามาดูวันนี้นะนี่ให้เห็นชัดๆเลย ราคาวันนี้ นี่กระป๋องละ10 บาทนะครับ ราคาวันนี้ถ่ายคลิปเลยนะครับอันนี้คือไม่ได้ flash sale นะแต่วันที่ผมได้มาคือ flash sale นะครับ1 บาท อันนี้ผมเปิดให้ดูแป๊บหนึ่ง เนี่ยนะครับ ได้มาจริงนะครับราคา1 บาทนะ นี่ราคา1 บาทนะครับ ผมซื้อมาลองดูเฉยๆนะครับ อยากรู้นะครับว่าราคา1 บาทเนี่ยมันจะมีผลดีขนาดไหนนะครับ ก็มีขายเยอะนะครับ5 บาท7 บาท มีหลายเจ้ามี10 กว่าบาทก็มีนะครับ มีหลายแบบเลย แต่พอดีผมเห็นมัน flash sale อยู่1 บาทก็เลยซื้อมาลองเล่นดูเฉยๆว่ามันจะได้ผลจริงไหมหรือเขาจะเป็นการหลอกลวงเฉยๆนะครับ หลังจากที่ครบ10 นาทีแล้วเราก็เปิดน้ำใส่เลย แต่ลองนะครับเอาให้น้ำมันเยอะๆนะน้ำเยอะๆแล้วก็เทพรวดลงไปก่อนล้างทีหนึ่งก่อนนะครับ ทำการไล่ท่อทีหนึ่งก่อน เมื่อเราได้น้ำเยอะแล้วนะครับเทเลย ลงเร็วเลยนะครับขนาดน้ำเต็มกระมังเลยนะครับ ลงพุบพุบพุบลงไปเลย นี่นะครับอันนี้ผมปล่อยให้แห้งไว้แล้วอันนี้น้ำนะครับเดี๋ยวมาลองเปิดน้ำนะครับผมเปิดท่อสุดเลยนะ นี่นะครับแรงสุดนะไหนลองใส่สีตอนแรกเนี่ยว่าน้ำจะขึ้นเร็วมากเลยลองใส่ปะ เนี่ย ไหลหมดเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้จริงนะครับ1 บาทเยี่ยมเลยนะครับ ไม่มีค้างท่อนะครับไหลออกหมด ไหลออกหมดเลยทุกทีมันตั้งแต่ตอนต้นนะครับที่เราดูนะมันจะค้างท่อเลยนะครับเปิดไว้เงี้ยมันค่อยๆเจิงขึ้นเจิงขึ้นแต่นี่คือไหลลงหมดนะครับสำหรับท่านที่คิดว่าราคา1 บาทนะครับจะใช้งานได้จริงไหมจะดีจริงไหมนะครับสำหรับดูคลิปนี้แล้วจะมีคำตอบให้ท่านแล้วนะครับว่ามันจะใช้งานได้จริงไหมนะครับมาเดี๋ยวเราไปทดสอบกับไขมันของจริงให้เห็นด้านนอกอันนี้อาจจะอยู่ในท่ออาจจะมองไม่เห็นมากนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไขมันก้อนมาทดสอบให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกับพวกไขมันจริงๆมั่งให้เห็นเลยนะครับให้2 อัน อันนี้ ผมไปตักมาจากไอ้พวกบ่อพักนะครับพวกไขมันบ่อพักนะตักขอบๆมา เป็นก้อนไขมันของจริงเลย เดี๋ยวมาดูนะครับผงกำจัดในท่ออุดตันผงระเบิดท่อนะครับที่เขาเรียก ดู เทไปเลย เนี่ยนะครับอย่างที่บอกเนี่ยมันทำปฏิกิริยากับน้ำด้วยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเทก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ผมเทน้ำไป มาวัดอุณหภูมิดูนะครับ มองเห็นไหมเอ่ย พอดีมันอยู่ที่สว่างเนี่ยนะครับอุณหภูมิ56นะ ขึ้นนะแป๊บนึงยิงไม่โดนเนี่ยยิงโดนนะ ขึ้นมา59นะครับเมื่อกี้นี้ เนี่ย58 59นะครับ เดี๋ยวมาดูน้ำจากแก้วเดียวกันนะ ยิงน้ำ เนี่ย34นะครับ นี่อุณหภูมิขึ้นนะ ค่อยๆขึ้นนะครับเนี่ย เดี๋ยวลองมาดูนี่ถ้าเป็นน้ำเปล่าโดยไม่มีคราบไขมันนะครับอุณหภูมิจะขึ้นไหม นี่นะครับอุณหภูมิก็ขึ้นนะขึ้นมาหน่อยนึง แต่ไม่ดีเท่าแบบพวกมีพวกไขมันนะครับ อยู่41 42แต่ตัวมีไขมันนะครับ ขึ้นสูงเลยตัวมีไขมันนะครับเมื่อกี้ขึ้นไปถึง61นะครับ มันก็ทำปฏิกิริยาทิ้งไว้ประมาณสัก10 นาที ร้อนจีนะครับ ร้อนเลย ผมเติมน้ำหน่อยมันจะได้ท่วมตรงนี้นะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณสัก10 นาทีนะครับมาดูกันนะว่าไขมันจะละลายขนาดไหนนะครับ เพราะถ้าเป็นน้ำเปล่าใช่ไหมถ้าเราเติมแบบน้ำเปล่าปกติไขมันมันไม่ละลายนะครับ ยิ่งไขมันมันจะยิ่งจับก้อน เดี๋ยวเราจะลองเขี่ยดูสักหน่อย ยังเป็นก้อนอยู่ นี่ยังเป็นก้อนอยู่นะครับ นี่นะครับผ่านมาประมาณสัก3 นาที มีการเดือดนะครับเดือดปุดๆๆเนี่ยนะครับ เดือดเห็นได้ชัดเลย ตัวถ้วยก็ร้อนอยู่นะครับ ตัวถ้วยตอนนี้นะครับตอนนี้ขึ้นมา72นะเห็นไหม นี่นะครับ ตัวถ้วยขึ้นมา72แล้วนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับอันนี้ขึ้น73แต่แม็กซ์สุดแม็กนี้75นะครับ ตอนนี้ประมาณสัก7 นาทีนะครับพอดีมีอุบัติเหตุนิดหน่อยฝนกำลังตกนะครับ ผมต้องเดี๋ยวก็คือเดี๋ยวจะปิดคลิปหนีก่อนนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อาจจะไม่ถึง10 นาทีนะ ก้อนๆไม่มีแล้วนะครับมันเป็นสลายนะตอนแรกเป็นไปเป็นก้อนเลย นี่มันยุ่ยหมดแล้ว ยุ่ยหมดเลย จากตอนแรกที่เราเห็นเป็นก้อนๆใช่ไหมครับยุ่ยหมดแล้ว ก็อย่างที่บอกเมื่อมันกัดจนยุ่ยหมดแล้วใช่ไหมครับปุ๊บเราก็เทน้ำล้างปุ๊บมันก็ออกไปตามท่อหมดเลย ถือว่าใช้ได้นะครับราคา1 บาท ไม่แพงแต่ถ้าเราไปดูราคาปกติตอนนี้ก็อย่างที่เห็นมี5 บาทมี7 บาทนะครับ ถือว่าผ่านนะครับไม่ได้หลอกลวงใช้งานได้จริง ไม่เป็นก้อนนะครับนี่นะตอนแรกเป็นก้อนเนี่ยเขี่ยผ่านได้สบายเลย คลิปนี้นะครับหวังว่ามีประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับไม่มากก็น้อยนะครับหรือท่านที่กำลังมองหาอยู่ไอ้ผงล้างท่อตัวนี้นะครับว่าจะใช้ได้จริงไหมเพราะมันราคามันถูกมากนะครับมันถูกเหลือเกินอาจจะคิดว่าโดนหลอกนะครับผมเลยมาทำคลิปให้ดูกันสำหรับคลิปนี้นะครับต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ